ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัว Glossmeter นะครับ รุ่น Gm สองหกแปด นะครับ ก็ในกล่องนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือ manual นะครับ แล้วก็ใบ cer นะครับ สองก็จะเป็นตัว standard นะครับ calibrate นะครับ ที่โรงงานเขาจัดมาให้นะครับ สามก็จะเป็นตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ สี่ก็จะเป็นตัว ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ผ้าทำความสะอาด นะครับ ไปแล้วก็จะมาดูตัวฟีเจอร์ของเครื่องนะครับ เครื่องก็จะมีปุ่มหลักๆอยู่ประมาณหกปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มที่สองก็คือปุ่มเลือกมุมนะครับ ปุ่มที่สามก็คือปุ่ม cal หรือปุ่มลดนะครับ ปุ่มที่สี่ก็คือปุ่ม โหมด reading นะครับ หรือปุ่มเพิ่มนะครับ ปุ่มที่ห้าก็คือปุ่ม delete นะครับ ปุ่มที่หกก็คือปุ่มปุ่มวัดนะครับ ซึ่งในตัวฟังก์ชันของตัว Glossmeter นะครับ ก็ หลักๆก็คือถ้าปุ่มเปิดนะครับ ปุ่มเปิดเนี่ย จะมีอยู่ประมาณสักสามโหมดนะครับ ถ้าเรากดค้างประมาณสักสามวิ เครื่องก็จะเปิดนะครับ ถ้าเรากดค้างประมาณสักหกวิ เครื่องก็จะเข้าสู่โหมด วัดแบบต่อเนื่องกับกึ่งต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดค้างสักเก้าวินะครับ ก็จะเป็นโหมดแคล นะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นปุ่ม Angle นะครับ ตัวปุ่ม Angle ตัวนี้เราสามารถเลือกมุมได้ประมาณ สาม รูปแบบนะครับ ได้แก่มุม ยี่สิบ องศา นะครับสำหรับวัตถุที่เงามากๆนะครับ หกสิบ องศา สำหรับวัตถุที่เงาปานกลางนะครับ แล้วก็ แปดสิบห้า องศาสำหรับวัตถุที่เงาน้อย นะครับ คือเราสามารถกด ค้างได้ประมาณสักหนึ่งวินาทีนะครับ มุมหน้าจอก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ต่อไปเป็นปุ่มปุ่มวัดนะครับ ปุ่มวัดตัวนี้ จะใช้ในกรณีที่เราวัดเป็นแบบกึ่ง กึ่งกึ่งต่อเนื่องนะครับ คือ สมมุติว่าเรา เอาไปวางที่วัตถุไหนนะครับ เราสามารถกด กดวัดหนึ่งครั้ง ค่าก็จะปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ แต่ในกรณีที่ เครื่องเป็นฟังก์ชัน วัดต่อเนื่องนะครับ เราไม่สามารถเราไม่จำเป็นต้องกดได้ครับผม ต่อไปเป็นปุ่ม delete นะครับ ถ้าปุ่ม delete กดค้างนะครับ มันก็จะ ลบ ค่าที่มันวัด จำทั้งหมดนะครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ ค่า ให้เหลือศูนย์นะครับ ต่อไปเป็นปุ่ม reading หรือเพิ่ม นะครับ คือปุ่มตัวนี้คือใช้สำหรับเปลี่ยนโหมดนะครับ คือโหมดหลักๆมันก็จะมีอยู่สองโหมดก็คือ โหมดวัด กับโหมดอ่านนะครับ คือถ้าเราเลือกโหมดโหมดอ่านก็คือ reading ตรงนี้ครับ เราสามารถกดเลื่อนดูค่าขึ้นลง นะครับ ในในฟังก์ชันได้เลยนะครับ โอเคครับเครื่องขึ้นมานะครับ คือ Glossmeter เครื่องนี้หลักๆเนี่ยจะสามารถวัดได้อยู่ สอง โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกก็คือโหมด continue นะครับ คือเราสามารถดูได้จากไหนดูได้จาก มีตัว C อยู่ข้างหน้าตัวนี้นะครับ ต่อไปอีกโหมดนึงก็คือโหมด semi continue ก็คือ วัดแบบกึ่งต่อเนื่องนะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ในโหมดนั้นเนี่ยตัว C ตัวนี้จะหายไปนะครับ ส่วน หน้าจอนะครับ หน้าจอหลักๆของเราที่ตัวเลขข้างบนนะครับ ก็จะเป็นค่า Glossmeter ที่เรากำลังวัดอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็ค่า แปดสิบห้า คือค่ามุมนะครับ ค่ามุมเนี่ยเราสามารถเลือกได้จากปุ่ม Angle นะครับ โดย Gloss Model นี้เนี่ย จะสามารถเลือกได้ สาม ค่านะครับ โดยการกดปุ่ม Angle ครั้งประมาณ หนึ่ง วิ นะครับ แล้วปล่อย หนึ่ง วิแล้วปล่อยนะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวเลข ที่วิ่งอยู่ณตอนนี้ครับ ก็คือเป็นตัวเลขในการบันทึกค่าของตัว Glossmeter นะครับ ซึ่ง ขณะนี้เนี่ยเราวัดแบบ continue นะครับ ค่ามันก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง สองร้อยห้าสิบสี่ ค่า นะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะทำการวัด เปลี่ยนเป็นโหมด semi นะครับ โดยการกดปุ่มเปิดปิดเนี่ย ค้างไว้ หก วินะครับ หน้าจอจะขึ้น เอส ซี นะครับ แล้วเราก็ปล่อยนะครับ จากที่ดูตามวิดีโอนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นโหมด semi นะครับ ตัว C ก็จะไม่มีนะครับ ตัวเลขต่างๆก็จะไม่วิ่งนะครับ ในกรณีที่เราต้องการวัดเนี่ย เราเอา Glossmeter นะครับ ไปวางบนวัตถุ เสร็จแล้วเราก็กดวัดหนึ่งครั้ง นะครับ ค่าก็จะขึ้นมานะครับ โดย สังเกตได้ว่าค่าที่ Memory เนี่ยก็จะขึ้นมา หนึ่งบวกหนึ่งด้วยนะครับ แต่ในแต่ละครั้งของการกด นะครับ นี่ครับ ครับ ต่อไปเราก็จะ เปลี่ยนเป็นโหมด reading นะครับ เพื่อที่จะดูค่าทั้ง ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ค่านี้นะครับ ก็คือเราต้องกดตัว อาร์ ดี นะครับหนึ่งครั้ง ตัวหนังสือนะครับที่จะขึ้น M ตอนแรกนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น R ก็คือ reading นะครับ เราก็สามารถใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เพื่อที่จะดูค่า ที่เราวัดที่ผ่านมาได้เลยนะครับ ขึ้นลงนะครับ ขึ้นลง โอเคครับ ครับ ต่อไปถ้าเราต้องการจะเคลียร์ Memory นะครับ ทั้ง หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่านี้นะครับ เราต้องเข้าไปที่กดโหมด โหมดวัดก่อนนะครับ โดยการกด กดโหมดวัดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด delete ค้างไว้นะครับ โดยค่าที่ตัวเลข หนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ยจะเป็นศูนย์นะครับ
สามสอง
ครับ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง โหมด Calibrate นะครับ ด้วย จะ Calibrate ด้วยตัว Calibrate Standard นะครับ ที่ทางโรงงานให้มานะครับ หกสิบ องศาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม จี ยู นะครับ ยี่สิบ องศาจะอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จี ยู และ แปดสิบห้า จี ยู หนึ่งร้อย จี ยู นะครับ โดยขั้นตอน Calibrate นะครับ จะมีอยู่ สอง ขั้นตอนหลักๆนะครับ ขั้นตอนขั้นตอนแรกเนี่ยคือการ เทียบค่าก็คือโดยไม่มีการ adjust อะไรนะครับ ก็คือเราสามารถกดปุ่ม Cal ได้หนึ่งครั้งนะครับ เครื่องจะปรากฏขึ้น Cal นะครับ มุมที่มุม หกสิบ องศานะครับ จะโชว์ค่า หนึ่งร้อยสิบสาม จี ยู นะครับ เราก็ลองดูมุมอื่นเรื่อยๆนะครับ กด Cal หนึ่งครั้ง แปดสิบห้า จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย จี ยู นะครับ และที่ ยี่สิบ องศานะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จี ยู นะครับ ซึ่ง ในกรณีที่เรา cal ขั้นตอนนี้แล้วค่าไม่ตรงนะครับ เราก็สามารถ เข้าไปปรับค่าได้ที่ โดยการ กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ เก้า วินาทีนะครับ เครื่องจะโชว์ สัญลักษณ์ cal นะครับ เราก็ปล่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเครื่องเนี่ย มันจะมี สัญลักษณ์ cal ขึ้นนะครับณตอนนี้เราอยู่ที่โหมด cal นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ ค่า แปดสิบห้า ของเราเนี่ย standard เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ แต่ actual จริงเนี่ยคือ อ่านร้อยนะครับ เราสามารถปรับค่าลงมาให้อยู่กับที่ เก้าสิบ ได้นะครับ คือกดปุ่มลงค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดยอมรับโดยการกด กดปุ่มวัดหนึ่งครั้งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบสามมุมนะครับ ก็เป็นอันว่าแคลเรียบร้อยครับผม